ให้ทักทายคนที่อยู่ในงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยก่อนเลยครับ
ค่ะก็สวัสดีแฟนๆทุกคนนะคะก็ทุกคนเชื่อว่าเป็นแฟนทั้งแบบแฟนเที่ยวแฟนกินอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเพราะว่าประเทศไทยขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องเที่ยวเรื่องกินนะคะก็ยินดีต้อนรับสู่งานวันนี้นะคะ
โอ้โหในช่วงหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาครับผลงานของคุณเบลล่าเองนะครับทำให้หลาย ๆ คนไปตามรอยอเจ้า
โอ้โหอันนี้ค่ะ
เดินทางไปเที่ยวไปแต่งตัวไปถ่ายรูปไปกินเหมือนกันนะครับเป็นยังไงบ้างกับกระแสที่ผ่านมาในการกระตุ้นการท่องเที่ยวครับ
ค่ะ ก็ดีใจค่ะชื่นใจคือรู้สึกว่าเราเป็นแบบคนเล็กๆส่วนหนึ่งที่ทำให้กระตุ้นสิ่งนี้ขึ้นมาได้ค่ะก็ดีใจที่คนคือหันมาท่องเที่ยวประเทศไทยแล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่องของกินก็ด้วยค่ะก็มาแบบหากินตามแบบในละครที่เราทำเราเล่นเลยอะค่ะ
ตามเห็นว่าแอบไปเที่ยวเชียงใหม่มาหรือเปล่า
ใช่ค่ะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองค่ะเพิ่งไปเชียงใหม่มาค่ะ
ครับ ชอบไหมครับชอบในประเทศไทยเนี่ยเบลล่าชอบภาคไหนมากที่สุด
ชอบค่ะ ชอบทุกภาคเพราะว่าแต่ละภาคเขามีเสน่ห์ที่แตกต่างกันไม่เหมือนกันวิวทิวทัศน์อะไรสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆอาหารการกินวัฒนธรรมไม่เหมือนกันฉะนั้นคือทุกที่ของภาคไทยของประเทศไทยเนี่ยค่ะคือแบบมันมีจุดเด่นที่ไม่เหมือนกันอยู่แล้วอะค่ะชอบไปทุกที่
แต่ถ้าเบลล่ามางานนี้นะเบลล่าจะได้ไปทั่วทุกภาคเลยนะทั้ง5ภูมิภาคเลยนะ
โอ้ค่ะ
เดี๋ยวเสร็จเราไปเดินหน่อยไหมครับสัก5ภูมิภาคเลย
ค่ะ
ทั้งประเทศไทยเลย
ค่ะคือความจริงแล้วทีมงานแอบกระซิบแล้วบอกว่าโหแบบงานนี้คือของอะไรเต็มไปหมดเยอะมากๆเลยค่ะ
แล้วเวลาไปเที่ยวครับมีการใช้บริการ Grab บ้างไหมครับเพราะว่าการเดินทางเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ
แน่นอนคือต้องใช้อยู่แล้วแล้วที่สำคัญตอนนี้คือ Grab เนี่ยเขาครอบคลุมพื้นที่ในประเทศไทย 71 จังหวัดเลยค่ะคือทั่วถึงมากๆเลยนะคะแล้วก็คืออยากจะแนะนำเป็นบริการของ Just Grab แล้วกันค่ะเพราะว่าอันเนี้ยเป็นอะไรที่เบลใช้บ่อยเพราะว่าเบลจะชอบเรียกรถด่วนค่ะคือ Just Grab เนี่ยเขาจะสามารถเรียกรถไวได้ภายใน 8 นาทีอันนี้เขาการันตีเลยนะคะแล้วก็เขาจะเรียกรถที่อยู่ใกล้เรามากที่สุดค่ะแล้วถ้า 8 นาทีไม่มาถึงเขามีการคืนเงินให้ด้วยนะ
เคลมได้ด้วย
ใช่ค่ะสูงสุด
ว้าว
40 บาทเลยอันนี้คือแนะนำมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่แบบใช้รถเร่งด่วนแต่ว่าก็จะมีรถอีกหลายๆประเภทค่ะที่จะเหมาะสำหรับหลายๆแบบที่เราต้องการอย่างเช่นถ้าอยากจะนั่งรถแบบรถซีดานทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็น Grab Car ถ้าอยากจะนั่งสบายๆหน่อยเป็น Grab Car Premium ค่ะแต่ว่าถ้าเราอยากจะเดินทางไปสนามบินมีสัมภาระอะไรเยอะแยะต้องเป็น Grab SUV ถ้าอยากไปไหนแบบด่วนๆไวๆต้องเป็น Grab Bike Win ค่ะ
อันนี้ใช้ประจำเลยครับ
ค่ะ
รถติดครับ
ใช่ค่ะอันนี้คือสะดวกมากๆจริงๆนะคะหรือว่าจะเป็นบริการที่เบลเพิ่งถ่ายโฆษณาไปล่าสุดค่ะคือ Grab Car Saver นะคะอันนี้เหมาะสำหรับสายประหยัดค่ะก็จะมีทั้ง Grab Car Saver แล้วก็ Grab Bike Saver อันนี้เขาการันตีเลยว่าคุ้มเวอร์มากๆจริงๆนะคะ
โอ้ฟังดูแล้วนะครับ มีหลากหลายแพลตฟอร์มตอบโจทย์ทุกการเดินทางเลยนะครับ ถ้าหิวก็ไป Grab Food นะครับ
ใช่
ถ้าส่งของก็ไป
ค่ะ
Grab Delivery นะครับ มีหลากหลายมากส่งได้ทั้งคนส่งได้ทั้งของนะครับ
ค่ะ
ส่งได้ทั้ง สิ่งที่เราอยากจะส่งให้คนที่เรารักนะครับ พูดถึงการใช้บริการ Grab แบบนี้นะครับแน่นอนว่าจะสร้างความสุขให้กับคนไทยในเรื่องของการท่องเที่ยว เมื่อเราไปเที่ยวแล้วการเดินทางเรารู้สึกมีความสุขแล้วนะครับ ปกติเนี่ยเบลล่าไปเที่ยวเป็นสายกิน หรือสายมูหรือสายช็อปครับ
เบลว่าคือทุกอย่างแหละไหนๆเราจะไปในแต่ละที่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ว่าคืออยากจะบอกว่าที่เบลอะรู้สึกสบายใจมากกับการใช้ Grab เพราะว่ามันได้ทั้งเรื่องของความสะดวกสบายแล้วในเรื่องของความปลอดภัยด้วยความสะดวกสบายในที่นี้ก็คือบางทีเราไปเที่ยวต่างจังหวัดเราไม่รู้ว่าจุดหมายปลายทางเราอยู่ตรงไหนเส้นทางมันเป็นยังไงอันเนี้ยสะดวกมากคือเราแค่กดในแอปอะค่ะกด search แล้วก็ปักหมุดสถานที่ที่เราอยากไปทีเนี้ยก็คือ Grab ก็คือจะพาเราไปส่งถึงที่เลย แล้วที่สำคัญที่บอกว่าปลอดภัยเนี่ย เพราะว่าเขามีบริการ Safety Center ค่ะ ในแอปเลยที่จะสามารถขอความช่วยเหลือก็ได้ หรือว่าแชร์ location ไปให้กับคนที่เรารู้จักคนที่เรารักอะไรอย่างเงี้ยว่า เอ้ยเราอยู่ตรงไหนถึงไหนแล้ว แล้วถ้าไปต่างจังหวัดเราอยากทานร้านดัง แต่เราต่อคิวไม่ไหว เรากดเรียก Grab Food ได้ค่ะ ก็ไม่ต้องรอต่อคิวอะไรอย่างนี้เลยก็มาส่งถึงที่เราส่งถึงที่เราได้เลยค่ะ
ถูกต้องครับสะดวกรวดเร็วปลอดภัยและก็ประหยัดอีกด้วยนะครับแน่นอนว่าเบลล่านี่น่าจะเดินทางไปท่องเที่ยวมาหลากหลายจังหวัดทั่วประเทศไทย
ค่ะ
77 จังหวัดในประเทศไทย 55 จังหวัดที่เป็นเมืองรองและ 31 จังหวัดของ Grab นะครับที่สามารถใช้โค้ดได้นะครับอยากจะให้เบลล่าเป็นตัวแทนนะครับในการเชิญชวนคนไทยทั้งประเทศนี่แหละครับมาเที่ยวเมืองไทยสุขทันทีที่เที่ยวไทยสุขทันทีที่เที่ยวกับ
ค่ะ ค่ะ
Grab ครับ
ค่ะก็อยากเชิญชวนคนไทยทุกๆคนนะคะหันมาเที่ยวประเทศไทยกันเยอะๆเลยค่ะเพราะว่าประเทศไทยมีเสน่ห์มากๆนะคะทั้งเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวเรื่องของอาหารการกินต่างๆที่แต่ละภาคแต่ละจังหวัดมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครเลยอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะให้มาเที่ยวไทยกันเยอะๆเบลขอแนะนำที่หนึ่งละกัน
ยินดีครับ
ที่แบบใครอาจจะแบบไม่ค่อยได้ไปเที่ยวกันบ่อยๆก็จะแนะนำเป็นจังหวัดมุกดาหาร
โอ้อันนี้ผมยังไม่เคยไปเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ค่ะจังหวัดมุกดาหารถ้าใครไม่รู้นะคะคือเขาจะมี แม่น้ำโขงของเขาอะค่ะจะเป็นจังหวัดที่มีแม่น้ำที่กว้างที่สุดหน้าน้ำกว้างที่สุดแล้วก็มีประวัติอะไรเยอะมากๆเกี่ยวกับจังหวัดมีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรหลากหลายอาหารอร่อยอะไรอย่างเงี้ยนั่งริมแม่น้ำโขงชิวๆได้เลยแล้วที่สำคัญก็คือมีบริการ
ครับ
Grab ด้วยค่ะ
โอ้ นะครับน่าไปมากๆเลยนะครับเพราะว่ามีศิลปวัฒนธรรมนะครับในภาคอีสานให้ได้ไปเรียนรู้กันด้วยนะครับสุดท้ายแล้วนะครับฝากให้เบลล่าเชิญชวนมาหน่อยครับว่างานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยครั้งที่ 42 ประจำปี 2567 ของเรา นี่แค่วันที่ 3 เหลืออีก 2 วันไปจนถึงวันที่
ค่ะ
1 เมษายนครับเชิญชวนคนไทยมาเที่ยวเยอะๆครับ
ค่ะ ค่ะก็มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ งานนี้มีครบหลากหลายทุกอย่างเลยค่ะ นี่คือได้ทานอาหารแล้วด้วยค่ะ ตอนที่แต่งตัวอยู่ ก็ขอให้มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ แล้วก็มาเที่ยวประเทศไทยกันเยอะๆค่ะ เพราะว่าใกล้จะวันหยุดด้วย ใกล้จะเทศกาลสงกรานต์อะไรอย่างนี้ด้วยแล้วค่ะ ก็สามารถวางแผนกันได้เลยค่ะ ว่าคุณอยากจะไปที่ไหนกัน แล้วก็มาดูกันที่งานนี้ได้ด้วยค่ะ
อ้าวนี่คือ
นะคะว่าตอนนี้เรามีการมอนิเตอร์ทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างประเทศว่ามีการเดินทางเป็นยังไงบ้าง มี demand ในการเดินทางเข้ามายังไงบ้าง แล้วเราก็ไปดูถึงในเรื่องของอัตราการเข้าพัก ดูถึงในเรื่องของอัตราการจ้างงาน ดูในเรื่องของ ในส่วนของภาพรวมทางเศรษฐกิจที่ลงไปในภูมิภาค เราก็เห็นได้ชัดเลยนะคะว่าเมื่อวานนี้เราพูดถึง 9 ล้าน แต่วันนี้ขยับมาละ 9 ล้านกว่า แล้วก็น่าจะเป็นทิศทางที่ดีมากอย่างที่พี่บอกว่าในไตรมาสแรกก็อาจจะจบที่ประมาณ 9.3 แล้วเราจะได้เห็นแน่ๆค่ะว่าในเดือนเมษายนเนี่ยถึง 10 ล้านแน่นอน แต่จะเป็น 10 ล้านที่เท่าไหร่เป็น 10 เป็น 2 digit ที่เท่าไหร่เราต้องมาลุ้นกัน แล้วก็ขอบคุณนะคะว่า หนึ่งในยุทธศาสตร์ที่สำคัญก็คือการทำงานร่วมกับ partner การทำงานร่วมกับ partner เนี่ยทำให้เกิด facilitate ทำให้เกิดการเอื้ออำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยว ก็เหมือนกับแบบนี้นะคะททททำงานร่วมกับ Grab เนี่ยมาค่อนข้างนานแล้ว และปีนี้เองเนี่ยเราก็มีการยกระดับในการที่จะพาเข้าไปสู่เมืองรองที่เพิ่มมากขึ้น Grab More Activity ก็จะมีกิจกรรมใหม่ ๆ ที่จะพาไปเช่นเดียวกันททททุกสำนักงานในภูมิภาค แล้วก็กระทรวงต่างๆก็ช่วยกัน แล้วก็ More ALIVE ก็คือในเรื่องของการทำงานร่วมกันในการที่จะอำนวยความสะดวก และสุดท้าย More Amazing เดี๋ยวมี New Amazing Code จาก Grab มาดูนะคะว่า More Amazing นี่มันก็คือในเรื่องของความยั่งยืนกับในเรื่องของความปลอดภัย ก็สะดวกสบายปลอดภัย แล้วก็มีการใช้ก็คือการเดินทางท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบวันนี้ก็ตอบโจทย์ทั้งหมด ซึ่งก็ถือว่าเป็นความร่วมมือดีๆที่จะเกิดขึ้นสุขทันทีที่เที่ยวกับ Grab ค่ะ
โอ้นะครับเรียกว่าตอบรับการเติบโตนะครับที่กำลังจะเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าการ
นะคะก็ก่อนอื่นก็กราบสวัสดีพี่กลางนะคะ แล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ Grab เนี่ยอยู่ในประเทศไทยมา 11 ปีแล้ว แล้วก็ Transport หรือการเดินทางก็เป็นธุรกิจหลัก ปีที่แล้วเนี่ยมีการเติบโตถึงเท่าไหร่รู้ไหมคะ
ทราบครับ
139%ค่ะ แล้วก็หลักๆก็มาจากจีน สิงคโปร์ เวียดนาม อินโดนะคะ แล้วก็เมืองรองเนี่ยก็มีการเติบโตถึง 50%นะคะ แล้วก็เมืองรองหลักที่มีการเติบโตสูงสุดก็คือตัวกาญจนบุรีนะคะ ตรัง แล้วก็ลำปางค่ะ ก็ปีนี้ยังมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็สอดคล้องกับที่พี่กลางบอกไปว่านักท่องเที่ยวโตขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง เราเห็นคนจีนเนี่ยในช่วงตรุษจีนเนี่ยมีการเติบโตอย่างมากเลยค่ะ
ฟังดูแล้วนะครับ เป็นเรื่องที่น่ายินดีเป็นอย่างมากเพราะว่า
ทันทีที่เที่ยวเมืองไทยและสุขทันทีที่เที่ยวกับ Grab ค่ะ
โอ้โหนะฮะต้องบอกว่าเก็บกระเป๋าเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้นะครับอยากไปเที่ยวเลยนะครับ เมื่อเราไปเที่ยวแล้วนะครับ สุขทันทีที่เที่ยวไทย สุขทันทีที่เที่ยวกับ Grab คำว่าสุขเนี่ยมีหลายรูปแบบนะครับหนึ่งคือปลอดภัย รวดเร็ว ทันใจ และต้องประหยัดเงินครับพี่ปุ๊กครับ มีโปรโมชั่นอะไรพิเศษสำหรับแคมเปญนี้บ้างไหมครับสำหรับการท่องเที่ยวในเมืองรองครับ
จริงๆก็แคมเปญแรกคือสุขทันทีที่เที่ยวกับ Grab นะคะแคมเปญที่ 2 ก็คือสุขทันทีที่เที่ยวเมืองรองกับทททและ Grab นะคะก็เรามี 31 จังหวัดเมืองรองไม่ว่าจะเป็นลำปางนครศรีธรรมราชตรังนะคะอุดรธานีเนี่ยถ้าเรามี 2 ต่อที่ให้ลูกค้าเลยอันที่ 1 ถ้าใส่โค้ด Amazing นะคะ AMAZING ก็จะได้ส่วนลดมากถึง 100 บาทนะคะส่วนที่ 2 กี่ได้ใช้หรือยัง
ยังไม่ได้ไปเท่าไหร่เลยครับช่วงนี้ทำงานครับพี่
ส่วนที่ 2 ค่ะก็ได้ลุ้นที่จะได้รับตั๋วไปกลับกรุงเทพน่านนะคะแล้วไปพัก Eco Luxury Resort แล้วก็หรือได้รับ AirPods นะคะฟังเพลงเพลินๆตอนไปเที่ยวด้วยแล้วก็ยังแจกทองด้วยนะคะแจก Grab Voucher ก็เป็นสุข 2 ต่อสุขทันทีที่เที่ยวเมืองรองกับ Grab ค่ะ
โอ้ตอนนี้ทองกำลังขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้น <laughs> รีบโหลดเลยนะครับสามารถใช้โค้ดได้เลยเห็นมีโค้ด New Amazing ด้วยนะครับสำหรับผู้ใช้ใหม่
ใช่ค่ะ
ส่วนลด 100 บาทครับยังไงบ้างครับ
ถ้าสมมติไม่ได้เดินทางจริงๆอยู่กรุงเทพอย่างเงี้ยก็สามารถใช้ New Amazing สำหรับผู้ใช้ใหม่ได้แต่ตุ๊กขอแนะนำให้ออกเดินทางไปเผชิญโลกนะคะเราใช้โค้ด Amazing ที่เมืองรองค่ะ
โอ้ใช้ได้รับส่วนลดแล้วยังลุ้นรางวัลใหญ่ด้วยนะครับไม่ใช้ไม่ได้แล้วนะครับสุขทันทีที่เที่ยวไทยสุขทันทีที่เที่ยวกับ Grab ครับก่อนครับ
ก็เรายังเหลือเวลานะคะวันนี้วันที่30พรุ่งนี้วันที่30แต่วันนี้เนี่ยจริงๆเวทีกลางก็มี ศิลปินมากหน้าหลายตาเลยนะคะวันนี้พี่มอสแล้วก็มีการแสดงทางวัฒนธรรมลิเกแล้วพรุ่งนี้ก็มีน้องดำดงมีต่อใครต่อใครมีน้องกราฟแล้วก็วันสุดท้ายก็มีการเปิดตัวเส้นทางศรัทธานำทางเส้นทางนำเที่ยวซึ่งก็เป็นเหมาะกับคนที่สายมูมากๆมูมากๆแล้วก็มีการจัดกิจกรรมอีกหลากหลายพื้นที่ที่สำคัญนะคะตอนนี้เองเนี่ยภูมิภาคต่างๆก็เอาอาหารแล้วก็เอาเรื่องของ สินค้าผลิตภัณฑ์ OTOP เนี่ยมาเติมเยอะมากๆแล้วเมื่อกี้ที่น้องตีบอกนะคะว่าในเดือนเมษาก็ถือว่าเป็นวันสำคัญเลยนะคะก็คือเป็นวันมหาสงกรานต์ปีนี้เราจัดใหญ่ยิ่งใหญ่มากๆเพราะอย่างที่ทุกท่านทราบนะคะว่าในปลายเดือนธันวาต้นเดือนธันวาที่ผ่านมาเนี่ยเราได้รับการประกาศจากยูเนสโกให้เป็นมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ก็คือเทศกาลมหาสงกรานต์เพราะฉะนั้นปีนี้เองเนี่ยมหาสงกรานต์แห่งความร่วมมือจะมีการจัดทั่วประเทศทั้ง77จังหวัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่กรุงเทพมหานครเราต้องการที่จะปักหมุดให้เป็น เทศกาลที่ยิ่งใหญ่อันดับ1ใน10ของโลกก็เชิญชวนนะคะที่บริเวณท้องสนามหลวงนะคะตั้งแต่สะพานผ่านฟ้าจะมีการจัดกิจกรรมขบวนพาเหรดนะคะในวันที่11แล้วก็จะมีขบวนพาเหรดเนี่ยอยู่จนถึงวันที่15 เมษายนไปถ่ายรูปกันสวยๆขบวนพาเหรดต้องบอกเลยว่าประทับใจมากๆสุขทันทีที่เที่ยวงานสงกรานต์ที่ประเทศไทยค่ะ
Confirm นะครับจากท่านผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและอย่าลืมนะครับเที่ยวสงกรานต์ตัวเปียกนะครับไม่อยากรถเปียกก็เรียกใช้บริการ Grab ได้เลยนะครับและนี่คือแคมเปญดีๆนะครับสุขทันทีที่เที่ยวไทยสุขทันทีที่เที่ยวกับ Grab ครับขอบคุณทั้งสองท่านนะครับช่วงนี้ขอบคุณคุณฐาปณีเกียรติไพบูลย์ครับท่านผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับและคุณจันสุดาธนานิตยอุดมครับรองกรรมการผู้จัดการใหญ่สายการพาณิชย์และการตลาด Grab ประเทศไทยขอบคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงเลยครับ ช่วงนี้ขอบคุณมากนะครับ